หลังจากที่ชายคนนี้ตาย เขาก็ได้เกิดใหม่และกลายเป็นสุนัขที่แสนรู้มากกว่าสุนัขทั่วไป หลังจากที่เขาเกิดใหม่ ภาพความทรงจำในตอนที่เขายังเป็นคน ก็ได้โผล่เข้ามาในหัว เขาจึงตัดสินใจออกเดินทาง เพื่อตามหาภรรยาและลูกด้วยตนเอง เพื่อหาทางสื่อสารบอกว่าตนคือใคร ก่อนที่จะได้พบว่าเพื่อนสนิทคนที่เป็นหนึ่งในสาเหตุของการตายของตนเองคว้าภรรยาไปครอบครองเป็นที่เรียบร้อย เขาจึงต้องการที่จะแก้แค้น สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้อยู่กับผม MalagorMan และภาพยนตร์ที่ผมจะมาสปอยในวันนี้ มีชื่อเรื่องว่าฟลุกเกิดใหม่กลายเป็นหมา ปี 1995 ณ ค่ำคืนหนึ่ง บริเวณถนนสองเลนบนชนบท ในขณะที่จ็อบและโทมัสกำลังขับรถเก๋งคนละคัน ตีคู่มาด้วยความเร็วสูง เนื่องจากทะเลาะกันมา แต่ด้วยสาเหตุอะไรบางอย่างที่ไม่ทราบ ซึ่งดูเหมือนว่าโทมัสจะเป็นผู้พยายามเกลี้ยกล่อม ให้อีกฝ่ายใจเย็นลงซะบ้าง ต่างจากเซฟที่อยู่ในอาการโมโห และไม่สนใจคำพูด แถมยังขับรถเข้ามากระแทกโทมัส หวังจะทำร้ายอีกต่างหาก และแล้วเหตุการณ์ที่น่าสลดก็เกิดขึ้น ทันทีที่ทั้งคู่มาถึงทางโค้ง ก็ได้มีรถบรรทุกคันหนึ่งโผล่สวนมากระทันหันทำให้โทมัสที่กำลังอยู่ผิดเลน ต้องหักหลบอย่างรวดเร็ว จนรถเสียหลักพุ่งลงเหวตายคาที่ หมดวาระการเป็นมนุษย์ แต่แล้วจู่ๆสิ่งมหัศจรรย์ก็ได้เกิดขึ้นกับดวงวิญญาณของเขา จากความว่างเปล่าอันมืดมิด กลับกลายเป็นแสงระยิบระยับนำพาดวงวิญญาณของเขาไปยังที่ใดสักแห่ง ก่อนที่เขาจะได้รับโอกาสให้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง ในร่างของลูกสุนัขจรจัด พันธุ์โกลเด้นรีทรีฟเวอร์ที่กำลังโดนแม่เลียหน้าทำความสะอาดหลังคลอดลูกนั่นเองทว่าครอบครัวสุนัขของโทมัสก็ไม่ได้จรจัดไปซะที่เดียว เนื่องจากมีชายใจดี เมตตาเลี้ยงดู คอยให้ข้าวและน้ำอยู่เสมอ แถมยังเสียสละพื้นที่เล็กๆข้างบ้านให้เป็นที่อยู่อาศัย จนกระทั่งโทมัสเริ่มเติบโตขึ้นมาเล็กน้อย แต่แล้ววันหนึ่ง ความซวยก็ได้มาเยือน เมื่อจู่ๆมีรถของเจ้าหน้าที่ควบคุมสุนัขจรจัดบังเอิญขับมาจอดที่หน้าบ้าน ด้วยความไม่รู้ แม่สุนัขจึงวิ่งออกไปดูเพราะไม่คุ้น เป็นเหตุให้ถูกเจ้าหน้าที่จับตัวขึ้นรถไป เช่นเดียวกับบรรดาลูกๆหมาที่เหลือ ที่พากันวิ่งกรูตามแม่ไป หลังจากได้ยินเสียงแม่ร้อง เว้นเสียแต่โทมัสตัวเดียว ที่ตัดสินใจเห่าเรียกชายผู้เป็นเจ้าของ ทว่าเสียงของลูกหมาตัวน้อยๆย่อมเล็กเพียงนิดเดียวเท่านั้น เจ้าของจึงไม่ได้ยิน เป็นเหตุให้ลูกสุนัขทั้งหมดถูกจับตัวไปยังหลีกไม่ได้ ครอบครัวของโทมัสถูกจับมาขังแยกกรงใครกรงมัน ณ ศูนย์พักพิง ซึ่งสถานที่นี้นอกจากสุนัขแล้วก็ยังมีแมวอีกต่างหาก ที่โดนขังอย่างน่าสงสาร ตกกลางคืน ในขณะที่โทมัสกำลังจะข่มตานอน จู่ๆภาพความทรงจำหนึ่ง ในตอนที่เขายังเป็นมนุษย์ก็ได้ปรากฏขึ้น โดยภาพนั้นก็คือหญิงสาวคนหนึ่ง ที่มีใบหน้าสะสวย ด้วยความยังเด็ก มันจึงไม่เข้าใจหรอกว่า สิ่งนี้คือความทรงจำเมื่อชาติก่อน คิดเพียงแค่ว่ามันเป็นความฝัน เช้าวันรุ่งขึ้น โทมัสตัดสินใจใช้จังหวะที่เจ้าหน้าที่เปิดกรงให้ข้าว วิ่งหนีไปยังกรงของแม่ แล้วพยายามตะกุยประตูหวังจะเปิดมันออก ซึ่งแน่นอนว่ามันไม่เป็นผล ครู่เดียวเท่านั้น เจ้าหน้าที่ก็วิ่งตามมาได้ทัน โทมัสจึงต้องจำใจทิ้งแม่ แล้ววิ่งหนีไปก่อน จนกระทั่งมาถึงโค้งสุดท้าย บริเวณหน้าทางประตูออก ดันมีเจ้าหน้าที่อีกคนมาจับไว้ได้ทัน โทมัสจึงใช้วิธีฉี่ใส่เขา จนเขานั้นยอมปล่อย มันจึงหนีออกมาได้สำเร็จ และนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของโทมัสในการเป็นสุนัขจรอย่างเต็มตัว หลังจากเหตุการณ์นี้ โทมัสก็ต้องพเนจรเร่ร่อนไปตามทางเพียงคนเดียว ต้องเดินไปเรื่อยๆ ซึ่งไร้จุดหมาย แถมยังเสี่ยงอันตรายจากรถที่แล่นไปมาบนถนนอีก แต่มันก็สามารถรอดมาได้ ด้วยความฉลาดเกินสุนัขที่มี และแล้วมันก็มาจนถึงโรงเรียนแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นจุดที่มีเด็กๆวิ่งเล่นอยู่บนสนาม มันจึงวิ่งมาที่ข้างรั้ว หวังจะขอความช่วยเหลือจากใครสักคน และแล้วภาพความทรงจำก็ปรากฏขึ้นมาในหัวอีกครั้ง ทันทีที่เด็กชายผิวสี เอื้อมมือออกมาลูบหัวมัน ซึ่งภาพที่ว่านั้นก็คือ เด็กชายคนหนึ่งยืนยิ้มและโบกมือให้ ก่อนที่ภาพจะหายไป พร้อมกับเด็กชายผิวสีที่วิ่งกลับไปเข้าโรงเรียน ตกกลางคืน หลังจากที่โทมัสเดินทางมาเรื่อยๆ มันก็ได้บังเอิญมาเจอเข้ากับเพิงอาศัยของเบลล่าหญิงชราคนเร่ร่อน นั่นจึงเป็นเหตุให้เธอตัดสินใจรับเลี้ยงไว้ด้วยความเอ็นดู เปรียบเสมือนลูกคนหนึ่ง และในระหว่างที่โทมัสกำลังจะนอนหลับตา สายตาของมันก็เหลือบไปเห็นแหวนที่นิ้วของเบลล่า เป็นเหตุให้ความทรงจำปรากฏขึ้นมาอีกครั้งเช่นเคย ทว่าครั้งนี้เป็นการเฉลยให้โทมัสเข้าใจ เนื่องจากเป็นภาพเหตุการณ์ในตอนที่ตัวมันเองกำลังสวมแหวนให้คอเรลผู้เป็นภรรยา หรือหญิงที่ปรากฏให้เห็นในตอนแรก เพื่อเป็นสัญญาณว่าจะอยู่ด้วยกันชั่วนิรันดร์ ส่วนเด็กชายอีกคนที่เห็นนั้นก็คือไบรอัน ลูกชายเพียงคนเดียวของโทมัส ในตอนที่ยังเป็นคน จากเหตุการณ์นั้นทำให้โทมัสถึงกับนอนน้ำตาคลอ เช้าวันต่อมา เบลล่าก็ได้พาโทมัสไปนั่งขอทานข้างทาง ซึ่งเป็นกิจวัตรประจำวันของเธออยู่แล้ว เธอจะวางกล่องหนึ่งใบ แล้วนั่งอ่านหนังสือไปพลางๆ ไม่แคร์ว่าวันนั้นจะได้เงินหรือไม่ เช่นเดียวกับวันนี้ที่ไม่มีใครหยอดเงินให้เลยสักนิด ด้วยความที่เบลล่ากลัวว่าโทมัสจะเบื่อ จึงหาเกมให้มันเล่น โดยเธอนั้นควักเปลือกวอลนัท3อัน ออกมาจากกระเป๋าของเธอ แล้วนำมาเรียงบนโต๊ะ จากนั้นก็นำเพชรปลอมเม็ดเล็กๆ มาวางไว้ใต้เปลือกหนึ่งอัน แล้วหมุนสลับไปมา ให้โทมัสทายว่าเพชรอยู่ใต้เปลือกอันไหน ซึ่งโทมัสก็ตอบถูกทั้งหมดตั้งแต่แรก และทุกครั้งทำให้ผู้คนที่เดินผ่านไปมา รู้สึกเอ็นดูในความแสนรู้ จึงแห่เข้ามาดูและหยอดเงินให้ เป็นรางวัลอย่างไม่ขาดสาย จนกระทั่งมีชายคนหนึ่งเดินเข้ามา กล่าวหาว่ามันแค่ฟลุก เบลล่าจึงหยิบเอาคำว่าฟลุก มาตั้งเป็นชื่อให้แก่โทมัส พร้อมกับห้อยป้ายชื่อไว้ที่คอนั่นเอง วันเวลาผ่านไป โชคชะตาก็เล่นตลกกับโทมัสอีกครั้ง เมื่อจู่ๆอาการป่วยของเบลล่าค่อยๆแย่ลง จนกระทั่งมาถึงวันที่เบลล่าเสียชีวิต และศพของเธอก็ถูกจัดเก็บโดยเจ้าหน้าที่กู้ภัย เหลือเพียงโทมัสเพียงตัวเดียว ที่นอนอยู่กับสัมภาระของเบลล่า พร้อมกับความโศกเศร้าที่จุกอยู่ในหัวใจ ยังดีที่มีพระเจ้าคอยจะสงสารอยู่บ้าง จึงบันดาลให้เรมโบสุนัขริมทางอีกตัวผ่านมาพบเขา ในเช้าวันต่อมา แรมโบ้เข้ามาปลุกโทมัสด้วยความเป็นห่วง เพราะเกรงว่าหมารุ่นน้องจะถูกเจ้าหน้าที่จับตัวขึ้นรถไป นั่นจึงเป็นจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ระหว่างโทมัสกับแรมโบ้นั่นเอง จากนั้นแรมโบ้ก็พาโทมัสไปยังร้านอาหารแห่งหนึ่ง ที่มีเจ้าของร้านชื่อว่าเบิร์ดเป็นร้านประจำที่มันมักจะมาอ้อนขออะไรกิน และเบิร์ดก็เอ็นดูให้ของกินมันเสมอ เช่นเดียวกับวันนี้ที่เบิร์ดยอมแบ่งฮอทดอกให้สุนัขสองตัวกินอย่างง่ายดาย เมื่อกินเสร็จแรมโบ้ก็พามาอย่างแหล่งที่พักอาศัย ซึ่งเป็นอู่ซ่อมรถของชายผู้ใจดีอีกคน ที่เมตตาเลี้ยงดูแรมโบ้เอาไว้ เพราะหวังว่าเขาจะยอมเลี้ยงโทมัสอีกตัว ซึ่งก็ตามคาด เขาเอ็นดูตัวโทมัสมากจึงยอมเลี้ยงไว้ และเรียกมันว่าฟลุกตามชื่อที่ปลอกคอ ตกกลางดึกคืนนั้น ในขณะที่โทมัสนอนหลับ ภาพความทรงจำก็กลับมาอีกครั้ง ซึ่งรอบนี้มันเฉลยให้โทมัสทราบว่าตนเคยเป็นคนมาก่อน แต่ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตที่เมืองโฮปเวล ที่สำคัญไปกว่านั้น มีเจฟอยู่ในเหตุการณ์นั้นด้วย ก่อนที่จะสะดุ้งตื่นขึ้นมา แรมโบ้ที่เห็นเขาจึงรีบเข้ามาถามว่าเป็นอะไรหรือเปล่า โทมัสจึงเล่าให้ฟังว่า ตนเองมักจะฝันภาพพวกนี้มาโดยตลอด เป็นไปได้ไหมว่าตนจะเคยเกิดเป็นคนเมื่อชาติที่แล้ว แรมโบ้ที่ได้ฟังก็ไม่ค่อยเห็นด้วย จึงตอบไปว่า นี่เป็นสิ่งเลวไหลสิ้นดี จงเลิกคิดแล้วนอนซะ วันเวลาผ่านไป โทมัสยังคงอาศัยอยู่กับแรมโบ้ที่อู่แห่งนี้ จนกระทั่งโทมัสเริ่มเติบโตเป็นหมาหนุ่ม วันหนึ่ง ในขณะที่สุนัขสองตัว มุ่งหน้ามายังร้านเบิร์ดเพื่ออ้อนขออะไรกินเช่นเคย ก็ได้พบกับลูกค้าที่ชื่อว่าซิลเวสเตอร์ ที่หันมามองหน้าสุนัขด้วยสายตาที่ไม่เป็นมิตร ก่อนที่จะหาเรื่องโดยการแกล้งเดินเหยียบหางแรมโบ้เป็นเหตุให้โทมัสโกรธ จึงพุ่งเข้าไปงับขาทันที ตามด้วยเบิร์ดที่รีบออกมาห้าม เหตุการณ์นี้ยิ่งทำให้ซิลเวสเตอร์อคติสุนัขสองตัวเข้าไปใหญ่ เขาจึงนำเรื่องนี้ไปแจ้งกับเจ้าของอู่ เพื่อให้จัดการฆ่าพวกมันซะซึ่งก็เป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอน ที่เจ้าของอู่จะทำตาม เนื่องจากเขาเลี้ยงมันมานาน รู้ว่าพวกมันไม่เคยกัดใครมั่วซั่ว ก่อนที่จะยื่นเงินให้จำนวนหนึ่ง เป็นค่ายาสำหรับทำแผล ตกกลางคืน ทางด้านของโทมัส เนื่องจากว่ามันทำผิดจริง เจ้าของอู่จึงต้องลงโทษด้วยการล่ามโซ่กักบริเวณ ให้นอนท่ามกลางสายฝนเป็นเวลาหนึ่งคืน ซึ่งในขณะที่มันกำลังนอนหลับ ภาพความจำในชาติที่แล้วก็ปรากฏมาเช่นเคย เป็นเหตุให้โทมัสอยากจะออกตามหาครอบครัวของตนเองอย่างจริงจัง ในเช้าวันรุ่งขึ้น โทมัสก็นำเรื่องนี้ไปปรึกษากับแรมโบ ในระหว่างที่กำลังเดินเล่นโดยถามแรมโบ้ว่านายเคยฝันเป็นอย่างอื่นนอกจากหมาไหมซึ่งแรมโบ้ก็ตอบว่าเมื่ออาทิตย์ก่อนฉันเคยเป็นสโนไวท์นายรู้จักหรือเปล่าโทมัสจึงตอบว่ารู้จักสิมันเป็นเรื่องราวในหนังสือแล้วนายก็จำมันได้จากการที่นายเคยอ่านหนังสือมาชาติที่แล้วแรมโบ้จึงตอบไปว่าเรื่องชาติที่แล้วไร้สาระมากและเขาก็พอใจที่เป็นอยู่แบบนี้โทมัสที่ได้ฟังจึงเถียงกลับว่าแต่มันไม่พอใจฉะนั้นมันจะออกตามหาครอบครัวของมันก่อนที่ทั้งสองจะแยกย้ายกันไป ทันใดนั่นเองโทมัสก็ได้เผชิญกับความซวยเมื่อซิลเวสเตอร์และพวกโผล่มาจับมันขึ้นรถไปท่ามกลางสายตาของแรมโบ้ที่ทำได้แค่มองเพราะช่วยมันไม่ได้ณบริษัทเครื่องสำอางแห่งหนึ่งโทมัสถูกคน3คนจับมาที่นี่เพื่อเป็นสัตว์ทดลองเครื่องสำอางซึ่งสถานที่แห่งนี้นอกจากโทมัสแล้วก็ยังมีสัตว์ตัวอื่นๆอีกมากมายที่ถูกขังเอาไว้รอการทดลองหลังจากที่โทมัสถูกจับตัวมาก็ถึงคิวที่มันจะถูกทดลองโดยเป็นการหยดสารอะไรบางอย่างลงในตาสองข้างของโทมัส และในระหว่างที่ด็อกเตอร์กำลังเฝ้าดูผลอยู่นั้นสิ่งที่ไม่คาดคิดสำหรับมนุษย์ก็ได้เกิดขึ้นเมื่อจู่ๆก็มีหมาตัวหนึ่งพุ่งทะลุกระจกเข้ามาซึ่งก็ไม่ใช่ใครที่ไหนแต่เป็นแรมโบ้เองที่ตามมาช่วยโทมัสแรมโบ้กระโจนผลักด็อกเตอร์จนล้มลงไปสลบกับพื้นพร้อมกับหันไปขู่ซิลเวสเตอร์จนเขานั้นวิ่งหนีออกไปก่อนที่จะเดินไปกดปุ่มฉุกเฉินเพื่อเปิดประตูกรงให้แก่สัตว์ทุกตัวตามด้วยการหันไปปลดเครื่องมือที่กำลังล็อกตัวโทมัสอยู่และด้วยความที่โทมัสเพิ่งจะโดนยาหยอดตาจึงทำให้ความสามารถในการมองเห็นลดน้อยลงเป็นอย่างมากฉะนั้นแรมโบ้จึงสั่งให้โทมัสคาบหางตนไว้และตนจะเป็นผู้นำให้เองซึ่งอีกนิดเดียวเท่านั้นสุนัขทั้งสองก็จะหนีไปได้สำเร็จแต่ก็เป็นจังหวะเดียวกันที่ซิลเวสเตอร์ไปตามตำรวจให้มาช่วยพร้อมกับสั่งให้ตำรวจยิงหมานั่นแต่ตำรวจก็ไม่ทำเขาจึงแย่งปืนมาจากตำรวจแล้วจัดการยิงมันด้วยตัวเองไปหนึ่งนัดก่อนที่ภาพจะตัดมาตอนที่แรมโบ้พาโทมัสหนีเข้ามาในป่าลึกแรมโบ้บอกกับโทมัสว่าพวกเราควรจะหยุดพักตรงนี้เสียก่อนพร้อมกับถามถึงอาการที่ตาของโทมัสซึ่งโทมัสก็ตอบว่าตนเองเริ่มจะมองเห็นบ้างแล้วก่อนที่จะเหลือบไปเห็นว่าแรมโบ้ถูกยิงที่ลำตัวจากนั้นแรมโบ้ก็บอกกับโทมัสว่านายควรหลบอยู่ที่นี่จนกว่าตาหายดีแล้วค่อยออกไปเพราะฉันคิดว่าฉันคงจะอยู่ช่วยนายต่อไปไม่ได้อีกแล้วพร้อมกับค่อยๆล้มตัวนอนลงแล้วพูดต่อว่าแท้จริงฉันก็เคยเป็นคนมาก่อนเช่นเดียวกับนายซึ่งถ้านายสังเกตจะเห็นว่ามีรูปชายคนหนึ่งแขวนอยู่ในร้านของเบิร์ตและนั่นก็คือรูปของฉันเองในชาติที่แล้วส่วนเบิร์ตนั้นก็คือพี่ชายแท้ๆของฉันนายเป็นเพื่อนที่ดีมากนะขอให้เราได้เจอกันอีกในชาติหน้า เมื่อสิ้นเสียงอำลาแรมโบ้ก็ค่อยๆจากไปอย่างสงบ หลังจากเหตุการณ์นี้โทมัสก็ตัดสินใจ มุ่งหน้าลุยป่าดงดิบไปยังเมืองแฮปเวลเพื่อตามหาภรรยาและลูกชาย เนื่องจากมีลางสังหรณ์กลัวว่าผู้ชายที่ชื่อเจฟจะหันมาทำร้ายครอบครัวเขา โทมัสใช้เวลานานหลายวันในการเดินทางมายังจุดหมาย และในที่สุดก็มาถึง สิ่งแรกที่มันไปก็คือบริเวณหน้าโรงเรียนลูกชาย และใช้วิธีนั่งดักรออยู่แถวๆนั้น แต่ก็ไม่มีวี่แววว่าจะเจอ สุดท้าย สายตาของมันก็เหลือบไปเห็นแม่ลูกคู่หนึ่ง ที่กำลังจะกลับบ้าน มันจึงรีบวิ่งเข้าไปหา แต่ด้วยความที่คาเรลเป็นคนกลัวสุนัข จึงไม่อยากยุ่งพร้อมด้วยพยายามปิดประตูรถหนี ต่างจากไบรอันที่รู้สึกเอ็นดูสุนัขตัวนี้มาก และอยากจะเล่นกับมันทำให้โดนแม่ดุสั่งให้ปิดประตู ก่อนที่แม่จะขับรถกลับไปทว่าโทมัสก็ยังไม่ยอมแพ้ มันตัดสินใจวิ่งตามรถภรรยามาจนถึงหน้าบ้าน เมื่อมาถึงมันก็พยายามตะกุยประตูพร้อมกับเห่าเรียก นั่นจึงสร้างความตกใจให้แก่สองแม่ลูกเป็นอย่างมาก เพราะไม่คิดว่ามันจะตามมาถึงที่นี่ได้ แต่คาเรลก็แกล้งทำเป็นไม่สนใจ เรียกให้ลูกชายเข้าไปกินข้าวต่อ ซึ่งโทมัสก็ไม่ยอมแพ้ รีบวิ่งอ้อมมาที่ประตูหลังบ้าน พร้อมกับนอนกลิ้งไปมา เรียกรอยยิ้มจากแคโรลได้เล็กน้อย บวกกับลูกชายที่พยายามขอร้องให้แม่แบ่งอาหารให้มันกินบ้าง จนสุดท้ายเธอก็ยอมใจอ่อน และเปิดประตูให้มันเข้ามา จากนั้นไม่นาน เธอก็อนุญาตให้ไบรอันเลี้ยงมันได้สักพักจนกว่าจะเจอเจ้าของ ซึ่งในระหว่างที่โทมัสอยู่ที่นี่ มันก็พยายามทำทุกอย่างอย่างที่เคยเป็นคนมาก่อน ไม่ว่าจะเป็นการห่มผ้าให้ไบรอัน แอบปีนขึ้นไปนอนร่วมเตียงกับแคโรล หรือแม้แต่การรื้อหมวกและรองเท้าคู่เก่าของตนเองมาใส่ หวังจะสื่อให้แม่ลูกได้รู้ว่า ตนเองคือโทมัสที่เกิดใหม่ในร่างฟลุก โดยไม่ลืมที่จะตระหนักถึงความเสียใจ ที่ในตอนที่ยังมีชีวิตเป็นมนุษย์ กลับเอาแต่บ้างานจนไม่มีเวลาอยู่กับครอบครัว แต่แล้วเวลาแห่งความสุขของโทมัสก็ดันมาถูกขัดขวาง จากชายคนหนึ่งที่ปรากฏตัวขึ้น และเดินเข้ามาภายในบ้านในช่วงหัวค่ำของวันหนึ่ง ซึ่งชายคนนั้นก็คือเจฟนั่นเอง เมื่อโทมัสเห็นเช่นนั้น ก็กระโจนเข้าฟัดเขาด้วยความแค้น แคเราจึงพยายามเข้ามาห้าม จนสุดท้ายโทมัสก็ถูกเจฟโยนออกไป พร้อมกับโทรเรียกเจ้าหน้าที่ควบคุมสุนัขให้มาจับตัวท่ามกลางเสียงห้ามของไบรอัน โชคดีที่ในตอนนั้น โทมัสไหวตัวทัน จึงรีบวิ่งหนีเข้าไปในป่าทำให้เจ้าหน้าที่หาตัวไม่เจอ เมื่อเจ้าหน้าที่กลับไปจนหมด ไบรอันก็อาศัยจังหวะกลางดึก ออกไปตามหาโทมัสท่ามกลางสายฝน จนกระทั่งเจอ จึงแอบพากลับขึ้นมาที่ห้องนอน โดยไม่ลืมที่จะใช้ผ้ามัดปากมันไว้ เพื่อป้องกันไม่ให้มันเห่าเสียงดัง หลังจากที่ไบรอันหลับสนิท โทมัสก็ค่อยๆย่องมาที่หน้าห้องของแคโรลเพื่อแอบฟังการสนทนาระหว่างภรรยากับอดีตหุ้นส่วนทางธุรกิจ ซึ่งนี้ก็ทำให้โทมัสได้ทราบว่า ขณะนี้เจฟอยู่ในฐานะสามีใหม่ของคาเรล นั่นจึงสร้างความเสียใจให้แก่โทมัสไม่ใช่น้อย พอถึงรุ่งเช้า โทมัสก็ใช้จังหวะที่แม่บ้านเผลอเปิดประตูไว้แอบหนีไบรอันออกจากบ้านแล้วมุ่งหน้ามายังที่ทำงานเก่าเพื่อระลึกความหลังภายในห้องงานเดิมและนั่นก็เป็นเหตุให้ไบรอันที่กำลังป่วยไข้สูงจากการตากฝนเมื่อคืนต้องแอบแม่ออกไปตามหาซึ่งกว่าแม่จะรู้ว่าลูกหายฟ้าก็มืดพอดีเธอจึงรีบโทรหาเจฟให้มาช่วยอีกแรงทางด้านของเจฟเมื่อทราบข่าวก็รีบขับรถกลับบ้านทันทีโดยไม่รู้เลยว่าโทมัสแอบขึ้นมาซ่อนตัวอยู่หลังเบาะคนขับก่อนที่โทมัสจะปรากฏตัวขึ้นพร้อมกับกระโจนกัดเจฟทันทีจนในที่สุดรถก็เสียหลักพุ่งชนเสาข้างทางอย่างจังจนร่างของโทมัสเองก็กระเด็นหลุดออกจากรถแล้วก็แทกลงที่พื้นอย่างแรงตามด้วยเสียงในหัวของโทมัสที่บอกว่าผมไม่สนหรอกว่าจะตายอีกครั้งไหมขอแค่ได้แก้แค้นก่อนที่ภาพความทรงจำวันตายได้ปรากฏขึ้นมาให้ได้เข้าใจว่าเดิมทีโทมัสและเจฟนั้นเป็นเพื่อนสนิทกันมาตั้งแต่เด็กแต่ทว่าวันนั้นทั้งคู่ได้มีการทะเลาะกันเรื่องงานอย่างหนักจึงเกิดปากเสียงและโต้เถียงกันไปมาจนกระทั่งโทมัสโมโหจัดเกิดอาการควบคุมอารมณ์ไม่ได้จึงมีการทำลายข้าวของเจฟจึงเลือกที่จะจบด้วยการขับรถหนีออกไปเมื่อโทมัสเห็นเช่นนั้นก็รู้สึกผิดขึ้นมานิดๆจึงรีบขับรถตามไปหวังจะเคลียร์ให้รู้เรื่องซึ่งทั้งคู่ก็ต่างพากันเหยียบคันเร่งแบบไม่มีใครยอมใครก่อนที่โทมัสจะตัดสินใจขับรถตีคู่ขนานขึ้นมาเพื่อเปิดกระจกคุยกับเขาโทมัสตะโกนไปว่าให้เจฟใจเย็นลงและลดความเร็วส่วนเจฟก็ตะโกนกลับว่านายต่างหากหยุดซะทำแบบนี้อันตรายเดี๋ยวก็ตายกันหมดนายควรจะใจเย็นลงก่อนแล้วค่อยมาคุยกันแบบผู้ใหญ่ ทันใดนั่นเองเจฟพูดไม่ทันขาดคำรถบรรทุกก็สวนมาอย่างเลนของโทมัสทำให้เขาต้องหักพวงมาลัยหลบจนพุ่งลงข้างเหวไป เมื่อเจฟเห็นเช่นนั้นเขาก็รีบลงจากรถวิ่งลงไปช่วยปั๊มหัวใจให้เพื่อนพร้อมกับร้องไห้ออกมาอย่างหนักเมื่อช่วยชีวิตเพื่อนไม่ทันเขาก็เอาแต่พูดขอโทษทั้งน้ำตาเมื่อโทมัสรู้เช่นนี้แล้วก็ผงกหัวขึ้นไปดูเจฟในรถพร้อมกับตั้งคำถามกับตนเองว่านี่เราทำอะไรลงไปก่อนที่มันจะค่อยๆเดินไปเลียเพื่อนเพียงครู่เดียวเจฟก็ฟื้นขึ้นมาเมื่อเขาพบว่าเป็นฟลุกเขาก็รีบบอกให้ฟลุกกลับไปหาไบรอันเพราะไบรอันกำลังตามหาแกอยู่ทั้งที่กำลังป่วยเกรงว่าถ้าเจอหิมะอาการยิ่งจะแย่เข้าไปอีกซึ่งในตอนนั้นไม่มีคำพูดใดที่แสดงถึงความโกรธฟลุกหรือเป็นห่วงตัวเองเลยสักนิดทำให้โทมัสถึงกับซึ้งในความดีของเพื่อนมันจึงตะโกนขอความช่วยเหลือจากคนข้างถนนที่บังเอิญผ่านมาก่อนที่จะรีบวิ่งไปตามหาไบรอัน ทางด้านของไบรอันหลังจากที่เขาเดินตามหาฟลุกมาทั้งวันเขาก็มาหยุดอยู่ที่สุสานที่เป็นสถานที่ที่ฝังพ่อของเขาแต่แล้วในตอนนั้นความซวยก็ได้มาเยือนเมื่อถึงเวลาปิดผู้ดูแลสุสานก็มาล็อกประตูรั้วโดยไม่ได้สำรวจก่อนจึงกลายเป็นว่าขังไบรอันไว้อย่างไม่ได้ตั้งใจ และในจังหวะนั้น หิมะก็ตกมาอย่างหนัก สร้างความเหน็บหนาวให้แก่ไบรอัน แต่ก็ยังโชคดีที่โทมัสตามมาช่วยได้ทัน มันรีบวิ่งเข้าไปหาไบรอัน เพื่อบรรเทาความหนาวมิฉะนั้นเขาอาจจะหนาวตายก็เป็นได้ ไม่นานนักแม่ของไบรอันก็ตามมาเจอ ซึ่งเมื่อเธอเห็นว่าประตูล็อก เธอจึงตัดสินใจขับรถพุ่งชนทันที ก่อนที่จะรีบวิ่งเข้าไปอุ้มลูกชายขึ้นรถ ทันใดนั่นเอง ลูกชายก็พูดขึ้นมาว่า ผมฝันว่าฟลุกพูดกับผมว่า อย่าร้องไห้ แม้ว่าวันหนึ่งตัวเขาจะจากไป แม่ที่ได้ยินเช่นนั้น จึงหันกลับไปเรียกฟลุกให้มาขึ้นรถ ทว่าโทมัสกลับไม่ทำตาม แต่เลือกที่จะหันไปใช้อุ้งเท้า ปัดหิมะออกจากชื่อตนเองที่หลุมศพ นั่นจึงทำให้เธอเข้าใจได้ทันทีว่าฟลุกคือโทมัสมาเกิดใหม่ เมื่อเป็นเช่นนั้นทำเอากับเธอถึงน้ำตาคลอ ก่อนที่โทมัสจะตัดสินใจ วิ่งหนีจากครอบครัวไป เพื่อใช้ชีวิตต่อเพียงตัวเดียว ด้วยเหตุผลที่ว่า รักพวกเขามากเกินกว่าจะขัดขวางความสุขของพวกเขาได้ ในเมื่อเจฟสามารถทำหน้าที่พ่อ และสามีได้ดีกว่าตนเองตอนที่เป็นคน ฉะนั้นเซฟก็ควรรับหน้าที่ตรงนี้ไป และจะจำไว้เป็นอย่างดี ว่าชีวิตคือสิ่งที่เราควรทนุถนอมให้มากที่สุด และจะต้องใช้มันอย่างเห็นค่ามากที่สุด และหนังก็ได้ตัดจบลง ถ้าหากท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไร อย่าลืมแสดงความคิดเห็นไว้ใต้คลิปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ